สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ไออุ่นจะพามาเก็บไข่ไก่นะครับ กับเตเต้นะครับ
ไม่ ตามไม่เอง
ไปเตเต้ไป นี่นะครับมาเก็บไข่ไก่กับเตเต้
จะฟาวลือแก้ม มึงลือหาใครพอป่ะนั่น
นี่แม่
มาลุ้นกันครับมื้อนี้สิได้ไข่จักหน่วยใส่ไข่โอ้ไข่หลายตัวนี่เอาไออุ่นเก็บเบิ้งเก็บเบิ้งโอ
เก็บใส่นี้ใส่นี้
้ ใส่อุ่นมาเก็บไข่อุ่นเขาเก็บแล้วพี่เต้เต้เก็บไข่แล้วเร็ว
แก้มให้น้องเก็บแก้ม เอามาให้น้องเก็บเร็ว เอาให้น้องเก็บ้
โอ เอาไออุ่นเก็บนี่นี่
เอาอุ่นเก็บทั้งพี่
มันนี่สิคือให้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
ค่อยๆได้บักลาค่อยๆค่อยๆค่อยๆว่าง
อย่าแห้ง
ค่อยๆว่าง
ไข่แฝดไข่แฝด
โอ้ไข่หน่วยบักไง
ไข่แฝดนะ
แตก
เอาวางไว้วางไว้ค่อยๆวางค่อยๆ
วางไว้วางไว้
อีหน่วยนี่คือหน่วยใหญ่แท้วะ
แล้ว
ไข่แฝดเท่า
แฝดบ่บุ
เอาอุ่นเก็บเก็บเก็บพี่
บ่หูลองต่อเอาเก็บพี่แม่เต็มอยู่พี่แม่
เก็บบักลาเก็บ
ควร
โอ
แก้มอย่าไปค้นหา
้ เก็บเอาสิไปใส่
บ่ทันเบิดบ่ทันเบิด
เก็บมันเบิดก่อน
เออเก็บอะไรเก็บ
เบิ่งเตเต้เก็บเอา
ให้ไอดอนเก็บให้
เอาวางไว้วางไว้
เก็บอุ่นนี่ไปใส่อุ่น ไปหามันในหนังแก้มเอาหน่อยไปเก็บไข่หน่วยนั่นมานั่น น่ะไปเก็บมาหน่วยนั่น
ไข่ป้อมยังสิจับอยู่
เอาไปเก็บมาอุ่น ไปเก็บหน่วยนั่นมา ปึ๊บ เอา เก็บมา ถือดีๆถือดีๆ มา
แม่ถือเองแม่ถือเองจะแตกแล้วลูกหลาน
พูด โอ้ใส่แก้วมาโซ่เบิ้ง โอ้พูดอุ่นไปยื่นน้ำเขาไปสิถ่ายรูปไป
ขี้ไก่ระวังขี้ไก่น้ำแดงหลาจับขี้ไก่ไปแล้ว
แน่เลยเนี่ย
มีว่าไข่ปลอมเอามาเฮ็ดหยังไข่ปลอม
มาบ่มันไข่หั่งน่ะมันบ่ว่ากันไข่หั่งน่ะ
โอ้
มันก็บ่ไข่ให้
เบิดแล้ว
ใส่แกพุ่นเก็บไปพุ่นเด็กหน่อยนึง
เอานี่หน่วยหนึ่งไอ้อุ่น
โอ้
ไข่ป้อมตัวนั้นติ
ลือแล้วเบิดแล้วมันบ่นั่น
เบิดแล้ว
โอ้ อาโซ่โซ่
เอาโซ่โซ่สองคนเอาถือไข่โซ่
นักเลย
ถือไว้วางไว้ เอายื่นถ่ายรูปเร็วๆหนึ่งสอง อ้าว
เอาไข่ปลอมเหรอเธอ
บ่
ไป
บ่ไข่เป้า
ไปเบิ่งว่าได้ไข่จักหน่วยไป ไปเบิ่งว่าได้พ่อแผงบ่มื้อนี้
โอ้ย
ฮะ
มันขึ้นได้พ่อแผงเลย
หัวจักแล้วไปเต้ออกไป ไปไปไปเอาไว้ไข่ปลอมเอาไว้ล่อไก่มาไข่ ไป
ต้นขวาย
โอ้
นี่ล่ะที่เอง
ไป
เตเตยังมา
มาเบิ่งกันครับว่า ได้ไข่จัก หน่วย
จับมาเลย
ปิดบ่นี่
เอาไปเอาไป
โอ้
จังไหนเลย
อยากจังหน่วย
จังไหน ไอ้ดอนบ่ได้เก็บน้ำหมูด้วย
ไอ้อุ่นเฮ็ดหยังไอ้อุ่น
อี
เล่นรถจกอ่ะ
ไข่เร็ว
มานับไข่อุ่นเขามานับไข่เด้อเด้อ นับไข่นับไข่
ทำแล้ว
บอกอุ่นนับไข่เป็นบ่เนาะบอกอุ่น
นับของ
อันนี้มานับนี่
อ้าวเอารถแม็กจกไว้ก่อน รถจกว่างไว้ก่อนรถจกว่างไว้ก่อน
ที่หาหกทำ มา
อ่าอุ่นนับ ครับเต้เต้เออเจ็บใส่
โอ้ยไข่ข่อยแตกเด้อ
เออโอ้ค่อยๆได้อบักละ ค่อยๆว่าง เออบักดอนก็เอาน้ำเขาเอา อ่า
หก
ห้าหกมึงนับได้ซ้ำนี่สองคำนี่
เจ็ด
อืม
เจ็ด
โอ้
ไม่ต้องนับดอกเดี๋ยวมันเตะเต็มแผงกับหวยมันดอก
เจ็ด
ใช่มันนับ
โอ้ขยันขยัน
เจ็ดเลย
อ่า
เหรียญ
ยันยัน
เจ็ดหลาย
ตัวนั้นแตกอยู่ดอกว่าโอ้แตก
เจ็ด
เอาว่างว่างว่างคอยว่างเอามือนี่หน่วยไงอยู่
นั่งไม่เคยเผ็ด
นั่นละแฝดหน่วยนั่นละแฝด
ไข่แฝด
ฮะ
ไปตอกบ้างติล่ะ
บ่
ไปตอกอัน
บ้า
บ่มันสิแตกอะตัวนั้น
มันบ่แตก
ข้างข้างมือพุ่นข้างหน้าเออข้างเออ
ว่าแต่หรอกว่าแต่หรอก
บ่บ่เออแม่นมันถือ
มาดูทูดู
มันเคลียร์ไปเคลียร์มาหลายนี่แตก
มาดูทู
ตอกเบิ่งมันเป็นแฝดบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แฝดแล้วคักเลยนี่
มา
พอแล้วบ่อุ่น
เปล่าเอานับนับ
อ๋อนับได้แพงกว่าหนุ่มตัวนี้ โอ้
เอาเจ็ดแปด
โอ้ยอ้าย
เลยแผง
โอ้ยเดี๋ยว33หน่วย
เจ็ดทั้งหน่วยเลยหาหน่อยไม่บ่เดี๋ยว
มันบ่ได้
34กับหน่วยในมือนี่
มา
โอ้
จะไม่ตอกเบิ่ง
เอามาตอบพี่
วางไว้วางไว้
เอาถ้วยมาแม่เอาถ้วยก็สอนมา
สายมาโซ่เบิ่งไข่แฝด
แตกบ่
กินตอนเนอ
พี่แม่ว่าพี่แม่
เอานี่ละเอา
เจ๊จ้า
อันนี้ว่าง
มาเบิ่งไข่แฝดให้บ่แฝด
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย บ่ถืกไข่แดงซ้ำ
บ่แฝด
โอ้ย ไข่ใหญ่ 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 มื้อนี้ได้ไข่ไป 30 เอาไออุ่นกับเต้เต้ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย เออ